สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ นี่ก็คือ Toyota Fortuner สองจุดแปด GR Sport นะครับ ก็ถ้ามีตัวรหัส จี อาร์ นะก็แน่นอนครับ อันนี้เป็น ตัวที่มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็มีความสปอร์ต มีความ racing แฝงเอาไว้ด้วย จี อาร์ ก็ย่อมาจาก Gazoo Racing นั่นเองนะครับ ก็ สองจุดแปด GR Sport คันนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอาว่าหลักๆที่ปรับที่เปลี่ยน ที่เติมขึ้นมาอย่างแรกนะก็คือเรื่องของสมรรถนะครับ โดยสมรรถนะเนี่ยมีการปรับจูนจากเดิม สองร้อยสี่ แรงม้าเนี่ยให้ขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ในส่วนของแรงบิดจาก ห้าร้อย นิวตันเมตร ก็ขยับขึ้นมาเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในเรื่องของ ความสะดวกสบายการเชื่อมต่อในการใช้งานนะครับ ก็มีการปรับระบบ ให้เชื่อมต่อ กับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ โดยราคาที่เพิ่มจากเดิมขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเพียง สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่เป็นหัวใจเดิมของเขาก็คือเรื่องของความโดดเด่นความโฉบเฉี่ยวในสไตล์สปอร์ต ทั้งภายนอกภายใน เช่นถ้ามองจากภายนอกเนี่ย ก็จะเป็น Black Top นะครับ เป็นหลังคาสีดำ นะครับ ยิ่งคันนี้เนี่ยเป็นแดงหลังคาดำโอ้มันดูแบบดูเท่อะนะฮะ ดูโดดเด่นเลย แล้วก็ เรื่องของล้อเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ชุดแต่งที่อยู่ภายนอกทั้งหมด ส่วนภายในห้องโดยสารเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของพวงมาลัยนะฮะ ก็เป็นพวงมาลัยในสไตล์สปอร์ต racing มี center ของพวงมาลัยนะฮะเป็นตัวสีแดงแบบนี้นะครับ และภายในห้องโดยสารก็ตกแต่งให้มันเข้าเป็นโทนดำ stitching สีแดงนะฮะ เป็นโทนดำแดง วัสดุที่เลือกใช้ก็เป็นวัสดุหนังนะครับ แล้วก็ มีการเพิ่มลูกเล่นให้กับลวดลายวัสดุต่างๆ ช่องเก็บอุปกรณ์ วางแก้วนงแก้วน้ำ มีมาให้แบบครบครันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของจอตรงกลางนะฮะ ก็ดีไซน์ให้มันเข้าไปกับตัวคอนโซล นอกจากสวยแล้วก็เก็บให้มันเรียบร้อย ใช้งานง่ายนะครับ ระบบแอร์ปรับแยก นะครับ แล้วก็ เรื่องของมาตรวัดนะ บอกรายละเอียดต่างๆ ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ก็เป็น ความลงตัวในแบบสปอร์ตนะครับของ Toyota Fortuner คันนี้ก็ถือว่ามาได้ถูกที่ถูกทางอย่างที่เขาอยากให้เป็นล่ะครับ ข้อสงสัยของผมนะครับที่ผมตั้งข้อสงสัยข้อสังเกตเอาไว้แต่แรกเลยคือด้วยความสปอร์ตของเขาด้วยการเซตเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับเรื่องของการใช้งานในเมืองเรื่องความสะดวกสบายยังโอเคไหม ก็ต้องถือว่ายังโอเคนะครับเพราะว่า ถ้าใช้งานในเมืองเนี่ย ใครที่อาจจะกังวลเรื่องความคล่องตัวผมบอกได้เลยว่ามีอุปกรณ์ช่วยเหลือครบถ้วนนะครับแล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยขับง่ายควบคุมสะดวกสบายนะครับแล้วก็ระบบช่วงล่างแม้ว่าจะเป็นล้อขนาดยี่สิบนิ้วนะคือผมว่ามันกำลังดีอ่ะ คืออาจจะไม่ได้ถึงกับนุ่มนวลมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า ระดับสองร้อยยี่สิบสี่แรงม้าแรงบิดห้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเนี่ยคุณ set up ช่วงล่างต้องรองรับกับสมรรถนะในกรณีที่มันกดคันเร่งลงไปด้วยนะเนี่ยผมกดคันเร่ง kick down พุ่งอย่างกับจรวดเนี่ย ใช่ไหม ถือว่าขับเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางใช้ความเร็วก็ช่วงล่างก็ถือว่ายัง balance ได้ดีระหว่างเรื่องการเกาะถนนกับเรื่องความสะดวกสบายอ้ออีกอันที่ผมว่า หลายคนน่าจะถูกอกถูกใจนะแล้วก็ชอบเพราะว่าเป็นรถระดับสองร้อยแรงม้าเนี่ยมี paddle shift มาให้นะครับพอมี paddle shift มาให้ก็สนุกกับตัวระบบ paddle shift ได้ด้วย นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ หลายคนอาจจะถามถึงก็คือเรื่องของการอัปเกรดนะครับในเรื่องของระบบเครื่องเสียง นะก็จะเห็นว่ามีการเพิ่มในเรื่องของระบบเครื่องเสียงของ เจ บี แอล ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอันนี้ผมก็บอกเลยว่าก็ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรอีกเหมือนกันเดิมๆติดรถนี่แหละใช้งานได้สบายๆเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ เบาะที่นั่งแถวสามก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner ก็คือเป็นเบาะลักษณะที่ พับนะครับและยกขึ้นซ้ายขวาข้อดีของมันก็คือว่ามันทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยโล่งแล้วก็เลือกใช้พอเลือกใช้ด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยพื้นที่อีกข้างหนึ่งก็ยังเก็บสัมภาระได้เยอะอยู่นะครับ หรือว่าจะต้องการใช้งานแบบว่า เต็มความจุครับสามแถวเจ็ดที่นั่งก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันโดยที่นั่งแถวสองเบาะที่นั่งตรงกลางเนี่ยก็จะมีตัวที่รองศีรษะนะครับหรือว่า head support เนี่ยดึงขึ้นมานะก็สำหรับคนที่อาจจะต้องความสูงไม่มากนักนะครับก็จะนั่งค่อนข้างสะดวกสบาย แต่โดยรวมเนี่ยผมว่า เรื่องของความสปอร์ตมีดีไซน์ความโฉบเฉี่ยวมีความทันสมัยมีครับความสนุกในการขับขี่มี แล้วก็ที่ทิ้งไม่ได้เลยนะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีความพร้อมครับพร้อมทั้งในเรื่องศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศพร้อมในเรื่องของอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลรักษาแล้วก็ในเรื่องของราคาขายต่อซึ่งยังไงก็ยังเป็นข้อที่หลายคนให้ความสำคัญแล้วก็ Toyota ก็ถือว่ามีจุดแข็งอยู่ในด้านนี้ครับ สำหรับ Toyota Fortuner GR Sport คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าจาก feeling การขับถามว่าผมชอบอะไร คือ หนึ่ง ในเรื่องของความสปอร์ต ในเรื่องของความสนุกในการขับขี่ที่มีมาให้ Paddle Shift ลวดลายดีไซน์ในแบบสปอร์ตที่มีมาให้ อย่างที่ สอง คือ ความแรงครับ พอมันเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอก สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตรมันพอเลยแหละ แต่ถ้าไม่พอยังไม่สะใจยังไม่หนำใจ วิธีจะเอาไปขยับเอาไปเติมไปเพิ่มมันง่ายครับ หลายคนถามว่าแล้วไม่ติเลยหรือไง คือถ้าจะมีข้อติบ้างนะครับ สิ่งที่ผมติเนี่ยผมจะไม่ติเรื่องเบาะนั่งแถวสาม หลายคนชอบติเอ้ยพับยกเบาะนั่งแถวสาม ผมว่าชอบใครชอบมัน อย่างที่ผมเล่าให้ฟังคือมันมีข้อดีของมัน คือเลือกเอาใช้งานได้ซ้ายขวาพื้นที่เก็บของมันก็เยอะ ถูกไหมฮะ แต่ถ้าผมจะติบ้างคือด้วยความที่เขาสปอร์ตอ่ะ เพราะนั้นความนุ่มนวลความสะดวกสบายในห้องโดยสารของผู้โดยสารน่ะมันอาจจะลดน้อยลงไปหน่อย แต่มันก็สมเหตุสมผลด้วยประการทั้งปวง เพราะว่ามันแรงมันขับสนุก เพราะนั้นต้องชั่งใจลองขับดู แต่ถ้าคนที่ชอบความสปอร์ตชอบความแรง ผมว่าคันนี้สุดครับ